ราศีมีน การงานดีมีช่องทางรายได้เสริม การเงินดีเจรจาค้าคล่อง ความรักใส่ใจกันมากขึ้น สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีมีนครับ พยากรณ์ดวงรายสัปดาห์กันครับ ช่วงที่ สี่ถึงสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวลัคนาราศีมีน ก่อนเข้าเนื้อหาครับ ขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีมีน พิมพ์คอมเมนต์ก่อนนะครับว่า มีน ดวงดีทุกเรื่อง หรือว่าท่านใดต้องการพรอันประเสริฐ ก็พิมพ์คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอให้ท่านสุขสมหวังทุกเรื่องทุกประการที่ท่านพิมพ์ลงไปครับ สัปดาห์นี้พยากรณ์เรื่องของวาสนาการงานการเงินและดวงความรักครับ ชาวลัคนาราศีมีนมีดาวพฤหัสบดีครับเป็นดาววาสนานะครับ ช่วงนี้ครับดาววาสนายังคงเป็นราชาโชคก็จริงนะครับ แต่เดินถอยหลังประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบสอง วันนะครับ ไม่ได้แปลว่าวาสนาจะถดถอยแต่อย่างใดครับ ไปข้างหน้านะครับ แต่ช้ากว่าดาวโลกเป็นจุดสังเกตก็เลยดูเหมือนว่าอาจจะจะช้านิดนึงครับ แต่สถิตอยู่ที่เรื่องการเงินก็ชัดเจนว่า อาจจะช้าเพราะว่าเรามีการวางแผนนะครบถ้วน การใช้ชีวิตเนี่ยวางแผนการเงินครับ การเงินส่วนบุคคล การเงินส่วนธุรกิจในครอบครัวก็ดี เป็นเรื่องที่ดีครับ วางแผนแล้วเอาประสบการณ์นะครับวางแผนไปข้างหน้าไปหลายๆเดือนหรือเป็นปีเลยก็ยิ่งดีนะครับ จะได้หรือว่าวาสนาส่งเสริมนะเรื่องของราชาโชคเช่นนี้ ภาพรวมยังคงมีคนสนับสนุนช่วยเหลือคุณนะครับ คนในครอบครัวที่ทำงานค้าขายก็มีลูกค้าช่วยเหลือคุณครับ ดาวพระศุกร์ครับเจ้าเรือนมรณะนะครับ ช่วงนี้เป็นราชาโชคก็จริงก็เยินถอยหลังเช่นเดียวกันนะครับ ประมาณ สี่สิบสาม วันเนี่ยมองเรื่องของ สุขภาพร่างกายครับ ของแต่ไม่ใช่ของคุณครับ เป็นของลูกหรือหลานที่คุณเลี้ยงอยู่ใส่ใจเขาให้ดีครับ อาจจะมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายได้ แต่ถ้ามองเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงถือว่าคุณมีครับ หรือว่ามองเรื่องของโชคลาภที่ไม่คาดฝันคุณมีครับ แต่มักจะเขาเรียกว่าได้อย่างเสียอย่างครับ สิ่งใดที่คุณสูญเสียไปนะครับ ของข้าวของชำรุดเสียหาย มีเกณฑ์จะได้รับกลับคืนมา อาจจะเป็นของใหม่ก็ได้หรือโชคลาภทางการเงิน หรือว่ามีเรื่องของลาภสักการะให้คุณก็ได้นะครับ เป็นของทดแทนกันนะครับ ดาวพระพุธครับเจ้าเรือนพันธุ วันที่หนึ่งถึงเจ็ดก็กลับมาฟื้นแล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนเป็นต้นไปเนี่ย เรื่องของคนในครอบครัวมีเกณฑ์ที่จะพูดคุยกันมากขึ้น เคลียร์ปัญหาเคลียร์ใจกันได้นะครับ มีสำหรับท่านใดที่พูดคุยกันเรื่องของมรดกทรัพย์สินมีโอกาสจะ พูดคุยกันแล้วท่านได้ประโยชน์แล้วก็ได้รับมรดกทรัพย์สินนั้นด้วยนะครับ มองเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงก็ดี มีเกณฑ์ที่จะพัฒนาตัวเองครับ ชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยแล้วชีวิตก็จะดีขึ้นครับ ลองวางแผนปรับปรุงเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานด้วยมีโอกาส ทำได้ดีด้วยนะครับ เรื่องของการแข่งขันคุณทำได้นะครับ วันที่เก้า กันยายนเป็นต้นไปครับ ดาวพระเกตครับ ดาวบุญใหญ่ดาวคุ้มภัยมาอยู่ที่เรือนพันธุด้วยนะครับ ถือว่านับจากนี้ไปวันวันที่เก้าเนี่ยอีกสองเดือนครับ ชาวลัคนาราศีมีนมักมีโชคลาภทางด้านการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับ จากบ้านหรือรถยนต์ที่คุณเป็นเจ้าของนะครับ และมองเรื่องของการประกอบอาชีพกับคนในครอบครัวก็มักส่งเสริม การทำงานหารายได้ของคุณนะครับ ต่อที่ดวงการงานครับชาวลัคนาราศีมีนครับเจ้าเรือนการงานยังเป็นราชาโชคนะครับถือว่าการงานช่วงนี้อาจจะเหน็ดเหนื่อยเหมือนกันแต่ได้เงินนะครับอาจจะได้เงินช้าท่านใดที่ทำมาค้าขายเจ้าของกิจการพยายามขายเป็นเงินสดนะครับขายเป็นเครดิตเงินเชื่อก็มักจะทำให้เราอึดอัด หนักใจในการ เฝ้ารอหรือว่าบริหารจัดการในระยะยาวเรื่องของ สภาพคล่องอาจจะมีปัญหาได้นะครับในช่วงปลายเดือนหรือเดือนถัดไปนะครับแนะนำให้ขายเป็นเงินสดนะครับแล้วก็ดาวพระอังคารครับช่วงนี้ยังเป็นมหาจักรก็ถือว่างานบริษัทองค์กรได้รับความช่วยเหลืออย่างดีครับจากหัวหน้าเจ้านายนะครับถือว่าโดดเด่นที่สุดใน สิบสอง ราศีเลยนะครับในการทำงานบริษัทองค์กรนะครับโดยเฉพาะหัวหน้าเจ้านายที่ต่างเพศกับคุณนะครับ ดาวพระศุกร์ครับการสังคมช่วงนี้ยังเป็นราชาโชคนะครับงานบริษัทองค์กรก็มักได้เหลือรับความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงานอย่างดีครับโดยเฉพาะเพราะเพื่อนร่วมงานเก่าๆเครือข่าย connection เดิมๆนะครับช่วยเหลือคุณดีการทำมาค้าขายก็พยายามรักษาฐานลูกค้าเดิมนะครับกลุ่มของลูกค้าประจำลูกค้ารายใหญ่ซื้อของคุณอย่างต่อเนื่องแล้วครับ แล้วก็ลาภผลโดยรวมหรือว่ารายได้พิเศษนะครับก็ยังมีแต่มักจะเก็บไว้ไม่อยู่ครับแนะนำว่าแบ่งบริจาคทำบุญนะครับส่วนหนึ่งไว้ครับจะเก็บรักษาลาภผลส่วนใหญ่ไว้ได้ครับช่วงนี้ดาวพระอาทิตย์ยังเป็นเกษตรครับเจ้าเรือนอริสำหรับชาวลัคนาราศีมีนจะเป็นดวงที่โดดเด่นเรื่องของการแข่งขันเช่นเดียวกันครับงานบริษัทองค์กรก็ถือว่าคุณจะโดดเด่นครับเป็นช่วงเวลาของการพิจารณาความดีความชอบเนี่ยคุณมีโอกาสสูงที่จะเป็นผู้ได้รับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมากสูงมากนะครับท่านใดทำมาค้าขายก็มักมีโชคมีชัยเหนือคู่แข่งครับ ดาวพระจันทร์ครับเจ้าเรือนปุตตะที่สัมพันธ์กับลัคนานะครับ ช่วงวันที่สามถึงสี่ก็ถือว่าดีอยู่แล้วนะครับได้รับความช่วยเหลือจากลูกน้องบริวารดีนะครับรวมถึงมีโชคลาภทางการเงินด้วยนะครับวันที่ห้าถึงเจ็ดครับดาวพระจันทร์ยังสัมพันธ์ที่เรือนสัตว์ช้าครับช่วงนี้คุณมักมีเครดิตที่ดีนะครับในการทำงานถ้าทำงานร่วมกันกับคนอายุน้อยกว่าหรือว่า ลูกค้าที่ที่ต่างเพศกับคุณครับจะซื้อของคุณมากครับ วันที่แปดถึงสิบครับช่วงนี้ดาวพระจันทร์สัมพันธ์ที่เรือนพันธุก็ถือว่าดีครับงานช่วงนี้มีโอกาสก้าวหน้าแล้วก็สำเร็จสูงครับ ต่อที่ดวงการเงินครับชาวลัคนาราศีมีนครับ ดาวพระอังคารครับยังเป็นมหาจักรหรือว่าการเงินของชาวลัคนาราศีมีนดีมากๆเลยนะครับการทำมาหารายได้ ถือว่าดีครับวางแผนรายรับรายจ่ายแค่นั้นละครับรายจ่ายดาว พระศุกร์ครับช่วงนี้ถือว่าบริหารได้นะครับอาจจะมีรายจ่ายเพิ่มเติมเกี่ยวกับการดูแลคนในบ้านคนอายุน้อยกว่าลูกหลาน ช่วงนี้ก็ เป็นรายจ่ายที่ดีส่งเสริมความรักความสัมพันธ์ที่ดีในสถาบันครอบครัวครับคุณบริหารจัดการได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่ารายได้ดีอยู่แล้วรวมถึงโชคลาภทางการเงินก็ถือว่ายังมีครับ แต่เก็บไว้ไม่ค่อยอยู่อย่างที่เรียนขั้นต้นนะครับ ก็ให้แฟนเก็บนะครับหรือบริจาคทำบุญส่วนหนึ่งนะครับจะเก็บรักษาลาภผลทางการเงินส่วนใหญ่ไว้ได้ภาพรวมการเงินถือว่าดีมากครับก็วางแผนรายจ่ายให้ดีแค่นั้นละครับมีทรัพย์สินได้ครับ ดวงความรักครับชาวลัคนาราศีมีนครับปีดาวพระพุธครับ ถือว่าความรักฟื้นแล้วนะครับท่านใดที่มีครอบครัวมีแฟนมีคนรักอยู่แล้วกลับมา เป็นราชโชคอุจจาวิราชแล้วก็มาจากหรือว่าความรักดีมากครับท่านใดที่มีแฟนความรักอยู่แล้วก็คือความรักที่สนับสนุนช่วยเหลือกันแก้ไขปัญหาให้กันและกันสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกันกลับมาเคลียร์ใจกันได้รักกันมากขึ้นครับส่วนผู้ที่ยังโสดครับช่วงนี้ดาวพระศุกร์ ถือว่าเป็นราชโชคด้วยนะครับมีโอกาสนะครับพบรักคน อายุน้อยกว่าด้วยหรือมีคนแนะนำให้รู้จักกันด้วยถือว่าเปิดใจคุยกันได้นะครับเพราะว่า ดาวรักใหม่ก็เริ่มกลับมาฟื้นแล้วนะครับยังไงซะก็ต้องดูใจกันยาวๆปรึกษาญาติผู้ใหญ่ไว้ครับ สรุปรายสัปดาห์ครับชาวลัคนาราศีมีนครับการงานดีนะครับมีช่องทางรายได้ใหม่ๆรายได้เสริมด้วยแล้วก็การเงินถือว่าดีมากครับเจรจาค้าคล่อง ความก้าวหน้าความสำเร็จถือว่ามีนะครับแล้วก็ความรักถือว่าใส่ใจกันมากขึ้นครับ ท้ายนี้ครับกระผมก็ขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีมีนพิมพ์คอมเมนต์นะครับว่ามีนดวงดีทุกเรื่อง ขอให้ท่านดวงดีทุกเรื่องนะครับการงานก็ดีมีความก้าวหน้าการเงินก็ดีมีทรัพย์สินความรักก็ดีโชคลาภเป็นของคุณครับขอบคุณและสวัสดีครับ